คุณ คุณ 9 ประการของพระพุทธเจ้า จากบทพระพุทธคุณนั่นเอง หรือที่เรียกกันตามตำราว่า อิติปิโสเก้าห้อง เป็นวิชาที่ขึ้นชื่อลือชามาตั้งแต่โบราณ ว่าเป็นยอดแห่งพุทธคุณอันมีคุณอเนกอนันต์ ถือเป็นยันต์แม่แบบที่ครูบาอาจารย์ใช้กันมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน แม้แต่ในตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่า ยันต์นี้วิเศษนัก อรหังหมายถึงเป็นผู้ดับเพลิงทุกข์ เพลิงกิเลสที่เป็นภัยแก่ตัวทั้งปวง สัมมาสัมพุทโธหมายถึงเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโนหมายถึงเป็นผู้พร้อมด้วยวิชชาจรณะ สุคโตหมายถึงผู้ดำเนินไปด้วยดี โลกวิทูหมายถึงผู้เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ หมายถึงเป็นผู้ฝึกบุรุษผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถาเทวมนุสสานัง หมายถึงเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ภควติ หมายถึงเป็นผู้จำเริญจำแนกธรรม